ครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ Terminal เอ็ด อโศกนะครับ ที่ชั้นสาม อิสตันบูลสตรีทซอยหนึ่งนะครับ ซึ่งร้านเนี้ยเป็นร้านจิวเวลรี่มัทนาจิวเวลรี่เนี่ยผมออกแบบแล้วก็เลือกล็อกให้แล้วก็ดูฮวงจุ้ยแต่ต้น เห็นมันจะเป็นร้านที่อยู่ห้องมุม เพราะฉะนั้นต้องวางกระจกนี้เพื่อให้มีความโปร่ง ให้ร้านใหญ่และดูกว้างขวางนะครับ เดินตามเข้ามาดูนะครับ แล้วผมก็ดีไซน์การโค้งอย่างเงี้ยเพื่อให้มันรับ กับด้านที่ลูกค้าเดินเข้ามาแล้วมาปะทะ ก็มีความโค้งแล้วก็ soft ขึ้น เพื่อให้ลูกค้าที่เข้ามาเป็นลูกค้าที่อ่อนโยนและมีความนุ่มนวลเพราะเราขายจิวเวลรี่เครื่องประดับ เราต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเดินเข้ามาแล้วอบอุ่น มีความสุขแล้วก็อ่อนโยนนุ่มนวลนะครับ ซึ่งร้านเนี่ยก็จะขายมีทั้งเป็นจิวเวลรี่ที่เป็น silver นะครับ แล้วก็ยังมีจิวเวลรี่ที่เป็นทองคำจริงเป็นเพชรจริงด้วย เดินเข้ามาดูในร้านกันครับ ร้านก็ออกแบบมาที่นี่นะครับ สามารถที่จะซ่อมได้ด้วยทำได้ทุกอย่าง แต่ผมพูดเองคงไม่ดีนะต้องให้เจ้าของร้านพูดนะครับ นี่คือคุณมัทนานะครับเจ้าของร้านจิวเวลรี่นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ร้านทำอะไรบ้างครับ แนะนำเลย
ที่ร้านเรานะคะจะมีทั้งจำหน่ายแล้วก็ออกแบบรับสั่งทำแล้วก็รับซ่อมจิวเวลรี่ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ามีแหวนชำรุดสร้อยขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ได้ทุกอย่างเลย แล้วก็มีเลเซอร์ด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
อืมทุกอย่างสามารถรอได้ด้วยใช่ไหมที่นี่
ใช่ค่ะ สามารถรอรับได้ภายใน สามสิบ นาทีได้เลย
อื ม
สมมติอยากจะปรับไซส์แหวนเงี้ยค่ะ
ครับ
แค่ประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีก็
อือฮึ
รอรับได้เลยค่ะ
หรือว่าสร้อยขาดมาเชื่อมมาต่ออะไรที่นี่ก็ทำได้หมดทุกอย่าง
ใช่ใช
คือ่มีอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ที่ร้านนะครับ ซึ่งปกติร้านทั่วๆไปจะไม่สามารถทำแล้วก็รอรับได้
ใช่ค่ะ เราจะมีช่างของเราเองค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ที่จะอยู่ประจำที่ร้าน
อืม ครับนี่เป็นจุดเด่นของที่ร้านนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าใครต้องการงานด่วนๆนะครับ มาปุ๊บยืนรอจิวเวลรี่ได้ ชมไปหรือช้อปปิ้งซื้อใหม่เพิ่มนะครับ แค่สามสิบนาทีคุณก็จะได้ทุกอย่างกลับไปนะครับ ปรับไซส์ตัดต่อเชื่อมทุกอย่างครบหมดนะครับ
ใช่ค่ะ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่ามีแหวนที่อ่าใช้มานานแล้วมีแหวนของคุณอยู่แล้ว อยากจะมาเปลี่ยนเพชรเปลี่ยนพลอยใหม่หรือว่าอ่าปรับเปลี่ยนตัวเรือนใหม่อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืม อืมบริการครบรูปแบบทุกอย่างนะครับ ครับผม ก็ยังไงอย่าลืมนะครับ Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกชั้นสาม อิสตันบูล สตรีทหนึ่ง ก็คือซอยหนึ่งนั่นเองนะครับ ที่ร้านมัทนาจิวเวลรี่นะครับ